เฮ้สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ มันมีอะไรที่จะทานเป็นอาหารมื้อกลางวันเลย เพราะว่า เงินก็ เหลือน้อยเต็มที ผมก็มีไก่ไก่ย่างวิเชียรบุรี ที่ซื้อมาจากข้างทางแล้วกินเหลือเมื่อเช้านี้ เหลืออยู่ไม่กี่ชิ้นแล้วก็ เลยใช้เป็นอาหารกลางวันแทนข้าว ซึ่ง รายได้มันก็น้อยแล้วก็ เงินเดือนเงินเหลือติดตัวก็มีอยู่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญมันก็ไม่ใช่เหรียญอ่าเหรียญยูโรของอเมริกานะมันเป็นเหรียญบาทไทย ซึ่งเจ็ดเหรียญแม่งก็ได้แค่น้ำขวดเดียวโอ้คืออดอยากแต่ว่า เออ วันนี้เราจะมาอ่านี่ ไก่ย่างวิเชียรบุรีซึ่งเราก็ซื้อแต่ช่วงช่วงเนื้อมันเนื้ออก หอมมากเลย ถ้าได้ข้าวร้อนๆเนาะ ข้าวเหนียวแซ่บๆเนาะ ท่านผู้ชม โอ้ ตอนผมไปรบอยู่อ่าสงครามอ่า อาตาลิบัน ก็กินได้แค่ไก่ป่าไก่ป่าไม่มีแถวนั้น <laughs> มันมีแต่ทะเลทรายลืม อ่ะไม่ต้องพูดมากดีกว่านี่ดีกว่า แต่มันว่าผมว่ามันอ่า มันติดคอนะ มีแต่เนื้อแห้งๆอืม <coughs> ว่าอ่ะ คือผมผมไม่แนะนำให้มันกินแห้งเกินไปนะ ถ้ามันจะมันจะมีกับข้าวอื่นมาแทรกก็จะดีนะเป็นต้มจืดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันจะคล่องคอนะ มันแห้ง ไม่เลย มันอร่อยแต่มันมันแห้งอ่ะมันติดคอ ขับรถที่จนนะแบบนี้นะ ซึ่งน้ำเราก็เหลือน้อยเต็มที แต่เราต้องเอาชีวิตให้รอดถึงสิ้นเดือน <laughs> คิดว่าต้องยืมมันเมียใช้แล้วล่ะดูแล้ว ดูแล้ววันนี้น่าจะไม่รอด เดือนหน้าผมคิดว่าก็น่าจะดีกว่านี้ นะท่านผู้ชม ไปละแค่นี้แหละ ถ้าไม่ฟังจุ๊บ